สวัสดีค่ะ Hello ทุกๆคน Hello มาเจอกันนะคะกับมหากาพย์นะ God Power นะคะ Day นี้เป็น Day ที่ 20 แล้วนะ ใครได้เจอคลิปนี้โชคดีมากๆเลย โชคดีสุดๆไปเลยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค โอเค โชคดีสุดๆไปเลยนะ Day นี้นะเป็น Day 20 นะคะ กับหัวข้อนะ 3 เทคนิคนะ 3 เทคนิค 3 วิธี 3 เหตุผล 3 เหตุผลนะคะ สุดคลาสสิกเลยที่เรานะใช้นะ เพื่อมาเป็นข้ออ้างนะ ชีวิตของเรานะเลยไม่ไปไหน นี่แหละ 3 เหตุผลนะคะ ที่ทำให้ชีวิตของเราไม่ไปไหนนะคะ แต่เรารอเพื่อนๆกันก่อนนะ รับรองนะคะ ได้รู้กันแน่นอนนะ ถ้าเราได้รู้แล้วนะคะ รับรองชีวิตของคุณนะ โอ้ย โคตรดีนะ โคตรเฮง โคตรปังนะคะ คำว่าซวยจะไม่มีในชีวิตเรา มีแต่คำว่าโคตรดี ชีวิตดีดีนะ กับ 3 เหตุผลนะคะ เราต้องทิ้งมันไปเลยนะ 3 เหตุผลนี้นะ ถ้าเราอยากมีชีวิตที่ดี อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาดูทุกๆคนเลยนะคะ เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย โน้ตบุ๊ก จักรวาล confirm <laughs> ฮัลโหลค่ะ โอเค วันนี้ไม่เปิดเพลงไม่เป็นไรนะคะ เพลงมันอยู่ในใจของเรา <laughs> อยู่ในใจของเราทุกๆคนนะคะ ครื้นเครงตลอดเวลาเลยนะ ใกล้จะจบคอร์สแล้วนะ สำหรับมหากาพย์ God Power นะ ถ้าใครนะคะ ได้ทำตามได้เอาไปปฏิบัติตามนะคะ เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะ เฮ้ยชีวิตนะคะ เฮ้ยมีแต่ความโชคดี มีแต่ความมหัศจรรย์ใจนะ เข้ามาในชีวิตเลยนะทุกคน มันดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเอื้อได้นะปฏิบัติกับตัวเองแล้ว มันดี มัน work นะ ถึงได้ออกมาแบ่งปันนะ ให้กับพวกเรานะ ได้ดู ได้ชมกันทุกๆวันนะคะ ถ้าใครนะคะดูนะ เป็นคลิปแรกนะ ไม่เป็นไร แล้วก็ไปย้อนดูได้นะคะ เอื้อทำมาตั้งแต่มหากาพย์ 21 วันนะมหากาพย์21 วันนะเลเวล1อันนี้เลเวล2นะ God Power นะถ้าใครอยากมีชีวิตที่ดีนะคะที่มั่งคั่งนะทุกคนไปย้อนดูได้นะคะอยู่ใน Facebook นี่แหละนะ ผลตอบรับนะคะจากที่ได้ออกมาแบ่งปันนะเรื่องราวดีๆนะ ทุกคนนะก็มีชีวิตที่ดีขึ้นเขาก็มาบอกเราอุ๊ยดีจังเลยดูแล้วมีความสุขดูแล้วแบบมีความสนุกสนานเฮฮา เราก็ตั้งใจอยู่แล้วนะคะตั้งใจออกมาแบ่งปันให้กับทุกๆคนเลยนะ เรียกว่าเป็นช่องทางนะแห่งความสุขนะใครชอบนะเราก็ดูนะไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะเอาที่เบิกบานเอาที่ตัวเองมีความสุขนะอย่าคิดยากอะไรกับชีวิตนะทุกคนมีความสุขนะที่ได้ออกมาแบ่งปันนะที่ได้ออกมา พูดคุยเรื่องราวดีๆนะมีความสุข มากเลยนะคะหวังว่าทุกคนก็จะมีความสุขไม่แพ้กันนะคะ สวัสดีค่ะโค้ชผ่องขา Hello Hello อยู่ออสเตรเลียนะคะเวลาเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้ก็ประมาณ4 ทุ่มเนาะ4 ทุ่มนะคะ ออสเตรเลียกี่ทุ่มกี่โมงกี่ยามแล้ว โค้ชผ่องขา พร้อมกันหรือยังคะพร้อมกันหรือยังกดหัวใจมารัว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 นะสำหรับนะ3เหตุผลนะคะที่มันจะทำให้ชีวิตเราไม่ไปไหนนะถ้าทุกคนรู้แล้วนะเลิกทันทีชีวิตดีนะปังปังปังรวยเฮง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 เลยนะ เราทุกคนเกิดมาคู่ควรนะมีคู่ควรที่จะได้ชีวิตที่ดีมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะเพราะว่า ความรวยทุกคนคู่ควรนะรวยงานรวยเงินรวยน้ำใจรวยการให้รวยการแบ่งปันรวยทุกๆด้านของชีวิตรวยสุขภาพนะ ทุกคนคู่ควรนะคะแต่ก่อนนะเอื้ออยากบอกกับทุกคนเอื้อรู้สึกว่าคำว่ารวยมันแบบไกลเกินไปอะค่ะคำว่าชีวิตที่ดีมันไกลเกินไป สำหรับเราเนาะเราเกิดมาในสังคมที่ ก็ไม่มีคนที่แบบรวยมากนะคะเราเกิดมาแบบอยู่ในสังคมเรียกว่าบ้านนอกนะคะในที่ทุกคนเรียกกันคือแบบบ้านนอกอะ จะไม่มีคนที่แบบรวยเราก็เลยแบบอยู่ในกรอบความคิดแบบนี้เรารู้สึกว่าความรวยแบบมันเป็นอะไรที่แบบ แบบมันน่าอายมัน มันแบบมันรู้สึกว่ามันไม่คู่ควรกับเรานะแต่ความจริงนะคะ เราอยากมีเงินอยู่นะเราอยากมี อยากได้อะไรก็ซื้อคือเราอยากรวยอยู่แต่ว่าจิตใจลึกๆเรารู้สึกว่าเรา มันจะแปลกไปจากคนอื่นอะไรอย่างนี้นะ แต่วันนี้นะคะเมื่อจิตใจเราเปลี่ยนเมื่อจิตใจเราฟูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้ความรวยนะมันไม่ได้แค่รวยแค่เงินทองอะมันรวยทุกๆด้านของชีวิตนะ ความรวยอย่าง มันก็มีข้อดีนะ มีข้อดีมากกว่าข้อเสียก็แล้วกันนะรวยดีกว่านะ เราสบายครอบครัวสบาย คนรอบข้างนะยิ่งรวยนะคะยิ่งทำบุญได้เยอะยิ่งช่วยเหลือสังคมได้เยอะนะทำงานที่มันรวยได้นะ ถ้าเราทำแล้วเราไม่อยากใช้เงินแล้วก็เอาไปบริจาคแค่นั้นนะ คนนะทุกคนมีศักยภาพมากกว่าที่เราคิดนะไม่ว่าคุณจะอายุแค่ไหนจะเด็กจะเล็กจะโตจะเป็นผู้ใหญ่นะทุกคนนะสามารถประสบความสำเร็จนะด้วยกันหมดทุกคนนะมันอยู่ที่ความคิดเรามันอยู่ที่ใจเราอ่ะมันเปิดตอนไหนถ้าใจเราเปิดพร้อมเรียนรู้พร้อมพัฒนาเรานะสามารถรวยได้ทุกคนประสบความสำเร็จได้ทุกๆคนนะคะ เวลา 5 โมงใช่ไหม5 โมงเย็นใช่ไหมคะโค้ชผ่องอ๋อ5 โมงเย็น โอเคโอเค เมืองไทยเราก็4 ทุ่มมา4 ทุ่มกว่าๆนิดๆนะ ยินดีมากเลยนะคะที่นะได้มาเจอกับทุกๆคนนะโพสต์นี้ก็ได้อธิษฐานจิตนะขอให้เจอแต่กัลยาณมิตรเห็นไหมทุกคนนะก็เป็นกัลยาณมิตรนะที่ดีต่อกันที่ได้มาดูไลน์นี้มีบุญเสมอกันนะคะมีความสุขมากนะทำเหมือนนะคะเราเป็นนะคนในครอบครัวเดียวกันนะคนในครอบครัวเดียวกันนะมีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะ บางคนนะอาจจะคิดว่าอุ้ยการออกมาไลฟ์สดไม่อายเหรอไม่อุ้ยกลัวแบบไม่สวยกลัวคนแบบพูดให้นู่นนี่นั่นนะแต่ความจริงนะเราเหมือนพูดกับเพื่อนเราเราก็พูดอยู่แล้วอ่ะ เราก็พูดอยู่แล้วกับคนในครอบครัวกับเพื่อน มันก็พูดอยู่แล้วอ่ะเราก็ไม่เห็นจะแบบอายตรงไหนคน ที่มาดูไลฟ์สดเราก็คิดว่าเป็นคนในครอบครัวของเราเราตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเขาอยู่แล้วนะเราไม่ได้คิดร้ายต่อใครนะเรามีแต่ปรารถนาดีนะ เราก็คิดว่าตัวเองนะคะเป็น ครูเป็นโค้ชนะที่ตั้งใจนะคะตั้งใจสอนตั้งใจแบ่งปันเพื่อคนที่ตั้งใจเรียนนะ ส่วนคนที่เขาเกเรส่วนคนที่เขาไม่ตั้งใจมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะเราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับจิตใจใครได้นะเรามีสิทธิ์แค่บังคับจิตใจตัวเองนะคะให้ ทำให้ดีที่สุดก็พอนะโค้ชผ่องพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมเย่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 กดหัวใจรัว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 มาเลยนะคะ โอเคไหมโอเคไหม ข้อ1นะคะ เหตุผลเลยข้อ1นะ ที่มันทำให้ชีวิตของเราไม่ไปไหนนะ เรา คิดว่าตัวเองนะ สุขภาพไม่ดีนะ เสื่อมโทรมเราคิดนะ เราคิดแบบนี้นะ ชีวิตของเราไม่ไปไหน แต่ความสำเร็จมันไม่มีข้ออ้างนะคะ มันไม่มีข้ออ้างนะ คุณคิดดู คนนะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ที่เขาเป็นคนพิการที่เขาไม่ครบ 32 เขายังประสบความสำเร็จได้ ไม่ว่าจะเป็น นักศิลป์นะคะคนวาดภาพอะไรที่เราเห็นกันนะ คนพิการนะ ก็เยอะแยะมากมาย เขาวาดภาพได้แบบ โอ้โห แบบเหมือนแบบคนปกติวาดเลยนะคะ คือมันไม่มีเหตุผลของคนสำเร็จนะ มันไม่มีเหตุผลอะไรที่เราน่ะจะมาเป็นข้ออ้างเลยในการประสบความสำเร็จ เปรียบเทียบได้นะ คนพิการเขาแขนขาขาดนะ เขาประสบความสำเร็จนะ เยอะมากค่ะ เขาออกมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ให้มีพลังต่อไป ให้สู้ต่อไป เพราะเขาเชื่อว่านะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะ ดีมากเสมอ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นดีมากเสมอนะ พระเจ้านะ อาจจะ พระเจ้าเขาให้ร่างกายเรามาแค่นี้ แล้วเขาไม่ได้ ยกตัวอย่างนะ คนที่พิการนะ คนที่พิการนะ พระเจ้าเขาให้มาเพื่อที่จะมา ไม่ต้องใช้แรงงานนะ มาพูด ปากเขาไม่ได้พิการนี่ เขาสามารถพูดได้ สร้างแรงบันดาลใจได้ ให้กับผู้คนนะ แม้แต่คนพิการที่เขาวาดภาพนะ เขาก็ไม่ใช่ว่า มือเขานะ มือเขาจะหงิกงอหรืออะไรนะ ถึงแม้ว่าร่างกายนะ เขาจะพิการนะ แต่มือเขานะคะ เขายัง จะมาหยิบจับอะไรทำได้นะ วาดภาพได้ให้มันสวยงามได้ นี่แหละ พระเจ้าให้เรามานะ คือเขาสรรสร้างมาให้มันดีที่สุดแล้วอ่ะทุกคน เรามองในแง่บวกนะ พระเจ้าเขาให้เรามาจริงๆ เขาไม่ได้กลั่นแกล้งเราเลยนะ เขาไม่ได้กลั่นแกล้ง ขอแค่เรามองข้อดีตัวเองให้เจอทุกคนนะ เกิดมาทุกคนมีข้อดีในตัวเองนะ เราต้องหาให้เจอนะ และไม่มีใครนะคะที่จะเกิดมาแล้ว โอ้ยไม่มีดีอะไรสักอย่าง ไม่มีดีอะไรสักอย่างนะ มองไปหาคนอื่นก็โอ๊ยเขาเก่งจังเลย เขารวยจังเลย เขาสวยจังเลย เราก็แบบรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่ที่จริงแล้ว เรามองแต่ข้างนอก เราไม่มองมาข้างในตัวเองว่าเรามีดีขนาดไหน ทุกคนนะคะ ต้องมองกลับมาตัวเอง เรามีดีในตัวเอง ฉันสวย ฉันน่ารักอยู่นะ ลองส่องกระจกดูสิ ฉัน อุ๊ย ฉันยิ้มง่ายนะ ฉันหัวเราะง่าย นี่แหละค่ะ คือข้อดีของเรานะ เราจงขยายนะคะ จุดเด่นของเรา จุดเด่นในตัวเราให้มันแผ่ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ เพื่อส่งสว่างให้กับผู้คนนะ นั่นคือการทำความดีนะ ในรูปแบบหนึ่งนะ การทำความดีไม่ใช่ว่าไปวัดอย่างเดียวนะทุกคน ไม่ใช่ไปวัดใส่บาตรอะไรอย่างเดียว มันก็เป็นการทำความดีเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งนะเป็นวัฒนธรรมไทยที่สืบทอดกันมายาวนานนะ การไปวัดทำบุญต่างๆ แต่ ถ้าคนไหนนะคะไม่สะดวกนะ การทำบุญทำได้ทุกที่ทุกเวลาขอแค่เรานะ ควบคุมอารมณ์จิตใจของเราให้มันมีความสุขตลอดนะนั่นก็คือการทำบุญแล้วทำบุญกับตัวเองทำบุญกับตัวเองให้ตัวเองได้ปล่อยวาง ให้ตัวเองให้อภัย ให้ตัวเองนะคะ ได้มีชีวิตที่ดีในแต่ละวันสุขกายสบายใจนั่นคือการทำบุญนะเริ่มต้นจากตัวเรานะ แล้วเราก็แผ่ขยายไปยังคนรอบข้างนะส่งรอยยิ้มส่งหัวเสียงหัวเราะให้เขาบ้างนะอย่าเป็นคนยิ้มยากนะ อย่าเป็นคนยิ้มยาก อย่าเป็นคนหัวเราะยากนะคนอื่นเขาก็อยู่กับเราเขาก็แบบ อึดอัดนะคนอึดอัดคนอารมณ์เสียคน ขี้บ่นขี้โมโหไม่มีใครอยากอยู่ด้วยนะ คนที่เขาอยากอยู่ด้วยก็คือ คนยิ้มง่าย หัวเราะง่ายอยู่ด้วยและมีความสุขมี คำให้กำลังใจ มีสิ่งดีๆมาแบ่งปันตลอดนะ ก็เปรียบเทียบง่ายๆนะเขาไม่ต้องเปรียบเทียบอะไรมาก ทุกคนก็ต้องชอบสิ่งดีๆอยู่แล้ว คนดีๆอยู่แล้ว คนไม่มีใครที่จะชอบคนไม่ดีนะไม่มีใครเปรียบเทียบง่ายๆขนาดเรานะ เราชอบคนแบบไหน เราชอบคนพูดเพราะไม่ว่าเราจะทำอะไรผิดก็พร้อมที่จะให้อภัย พร้อมที่จะให้การสนับสนุนคำพูดดีๆ เราชอบแบบนี้ คนอื่นเขาก็ชอบแบบนี้ เราไม่ชอบแบบไหน คนอื่นเขาก็ไม่ชอบแบบนั้นนะ มัน มนุษย์ทุกคนนะคะ ไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์นะเขาก็ชอบ คำพูดที่ไพเราะคำพูดที่ดีๆ กำลังใจกันทั้งนั้นเนาะ เพราะว่ามันจะทำให้เรานะมีพลังนะ มีพลังไปต่อนะคะ เรานะต้องมีความเชื่อมั่นนะ มีความเชื่อมั่นว่าตัวเองนะดีทั้งกาย ดีทั้งใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ คนที่เขาใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ ทุกคนเขาจินตนาการภาพนะ ว่าตัวเองเป็นคนที่แข็งแรงจากที่เขายังป่วยอยู่นะ สามารถหายได้นะคะ คนเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นโรคร้ายนะ ต่างๆเขายังหายได้นะภาษาอะไรกับเราเนาะ แค่ป่วยทางใจเฉยๆ แค่แบบ ขาดความเชื่อมั่นในตัวเองเฉยๆ แค่แบบโอ๊ยหงุดหงิดเฉยๆ แค่โกรธ แค่เบื่อเฉยๆ เราแค่ป่วยทางใจมันแก้ได้ง่ายนะ แก้ได้ง่ายมากๆ แล้วคนเขา ป่วยทางกายนะ ป่วยทางกายเขาคนเขาเป็นมะเร็ง เป็นโรคร้ายนะ เขายังหายได้ทุกคน เขาจินตนาการไปว่า เอ้ย เขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะ เขาออกไปวิ่งกับครอบครัว เขาแบบมีรอยยิ้มอะ แล้วเขาก็ทำมันด้วยความเชื่อ ความศรัทธาว่าปาฏิหาริย์มันมีจริงอะ แล้วมันก็มีจริงๆนะ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับคนที่เชื่อว่าปาฏิหาริย์มีจริงเท่านั้น ถ้าปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะคะ ไม่มีคำว่าปาฏิหาริย์อยู่ในพจนานุกรมไทยนะ มันมีอยู่จริงนะ เพราะได้ประสบพบเจอนะ เยอะแยะมากมายนะคะ ปาฏิหาริย์นะในชีวิตนะ ขอแค่เราเป็นคนดีเนาะ ยึดมั่นในความดี คิดดี พูดดี ทำดี อารมณ์ดีนะ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเราแน่นอน 1,000,000%นะ เชื่อว่าปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับเรา เกิดขึ้นกับทุกคนแล้วแหละเนาะ เพราะว่าทุกคนนะที่ได้มาดูไลฟ์นี้นะ เป็นคนที่โคตรโชคดี เป็นคนที่โคตรมั่งคั่งนะคะ เรามีเป้าหมายนะ เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ จงยืนหยัดนะ ทำมันต่อไป ทำมันด้วยความรัก ทำมันด้วยความสุข ทำมันด้วยความสนุกนะ เพราะว่ามันเป็นกฎแห่งความสำเร็จเนาะ ง่ายสบายสำเร็จ ง่ายสบายสำเร็จคือสุดเบ็ดเสร็จของจักรวาลนะ ไม่มีคนสำเร็จที่ไหนเขาจะมา โอ้ย ทุกข์ทรมานนะ มีแต่หยาดน้ำตา มันไม่มีนะ คนที่เขาประสบความสำเร็จเขา ทำมันด้วยความรักนะทำมันด้วยความสุข ทุกอาชีพทุกสายงานนะ ประสบความสำเร็จนะ เหมือนกันหมด แล้วแต่ใจเราปรารถนา แล้วแต่ใจเรานะ จะยินดีนะ ได้หมดนะ เราต้องเชื่อว่าเราเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ ยกตัวอย่าง ไม่ต้องยกตัวอย่างไกล ยกตัวอย่างนี่แหละ เป็นคนที่นะคะ ไม่สบายบ่อยนะ ป่วยบ่อย เป็นไข้ เป็นหวัด เป็นไอ อะไรอย่างเงี้ย บ่อยมากนะ ปาฏิหาริย์มีจริง ใช่ค่ะ โค้ชผ่อง ปาฏิหาริย์มีจริง โค้ชผ่องได้เจอปาฏิหาริย์นะในชีวิตแล้ว คนดีๆนะคะ ก็ต้องได้เจอนะ ปาฏิหาริย์ในชีวิตนะคะ เอื้อนะคะ แต่ก่อนเป็นคนที่ป่วยบ่อยมากนะ แล้วเอื้อก็มีความเชื่อว่า อุ๊ย ฉันมีแบบสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ ฉัน มีสุขภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมนะ เราโปรแกรมตัวเองแล้วก็บอกรักขอบคุณร่างกายตัวเองนะ ตั้งแต่หัวนะ ตั้งแต่สมองนะ เป็นคนที่ปวดหัวนะ ปวดหัวบ่อยมาก แล้วเราก็แบบเริ่มมาขอบคุณนะ สมอง เริ่มมาขอบคุณร่างกาย แขนขามือ และทุกส่วนมันไม่น่า หูตาจมูกนะ เพราะ ร่างกายของเรานะ มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะ ใช่ค่ะ โค้ชของคิดดี พูดดี ทำดี อารมณ์ดีค่ะ ชีวิตดีแน่นอนนะคะ ไม่ต้องไปควบคุมอะไรแล้วในชีวิต แค่ควบคุมอารมณ์ความรู้สึก คิดดี พูดดี ทำดีแค่นี้นะ ชีวิตของเรามีแต่เจริญรุ่งเรือง ไม่มีวันที่ตกต่ำเลยสักวันนะ ไม่มีเลยนะ มีความเชื่อว่าตัวเองแบบ อุ๊ย ขอบคุณร่างกายที่แข็งแรงของฉัน ทำอะไรก็ไม่รู้จักเหน็ด ทำอะไรก็ไม่รู้สึกเหนื่อยนะ แล้วก็พูด ไปอย่างนี้นะ แล้วปรากฏว่า ร่างกายของเราแบบมันแข็งแรงอะทุกคน มันไม่ปวดหัว มันไม่ปวดท้อง มันไม่ปวดอะไรตามร่างกายของเราเลย แล้วแบบ มันมหัศจรรย์ใจมากนะทุกคนจากมือเอื้อนะคะด้านๆเอื้อมาขอบคุณมือ ขอบคุณมือของฉันนะ ที่นำพาความมั่งคั่งมาให้ฉันทำให้ฉันเจอสิ่งมหัศจรรย์ใจ เจอความโชคดี มือของฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเอื้อก็แบบขอบคุณตัวเองแบบนี้นะคะขอบคุณ แล้วปรากฏว่ามันนุ่มมากอะมือแบบมันนุ่มแบบ เราก็รู้สึกว่าอุ้ยมันได้ผลจริงๆนะทุกส่วนในร่างกายของเรานะ ไม่ว่าเราจะ คิดดีคิดร้ายกับเขาเขาสัมผัสได้หมดนะทุกคน ถ้าเราคิดดีเขายิ่งจะตอบแทนเรานะ ได้อย่างดีและร่างกายของเรา ถ้าคิดดูถ้าเราไม่มีร่างกายนะ ถ้าเราไม่มีร่างกายของเรา เราจะไปหาเงินได้ไหม เราจะไปเจอคนรัก เราจะไปเจอเพื่อน เราจะไป ปาร์ตี้สังสรรค์ใน ข้างนอกได้ไหม ก็ไม่มีนะ ร่างกายเราสำคัญขนาดไหนดังนั้นนะ เราต้องมาดูแลร่างกายของเราให้มันแข็งแรง ให้มันฟิต ให้มัน firm นะ ตลอดแล้วเรานะคะ จะสรรสร้างทุกอย่างในชีวิตของเราได้นะ ร่างกายของเรานะ ที่สุดนะ ที่สุดของที่สุดแล้ว ถ้าไม่มีร่างกายคุณไม่มีอะไรเลยในชีวิตนี้ แล้วข้อ2นะคะ คุณต้องเลิกอ้างนะคะ นั่นก็คือ การนะ ไม่มีเวลา การไม่มีเวลา ไม่ว่า อุ๊ยทำงานประจำอยู่นะ อยากประสบความสำเร็จอยู่นะ มีคนมาแนะนำงานให้งานออนไลน์ เราทำในงานประจำก็ได้เราแบ่งเวลามาทำก็ได้ แล้วเราก็อ้างว่า โอ๊ยไม่มีเวลา ไม่มีเวลาหรอกทั้งทำงานก็เหนื่อยแล้วเอาลูกก็เหนื่อยมากพอแล้ว ก็ คุณอยากมีรายได้เพิ่มนะ คุณอยากมีรายได้ที่ มันตอบโจทย์ชีวิตนะคะทุกคนไปเที่ยวก็ได้อยากซื้ออะไรก็ซื้อ แต่คุณนะ ไม่มีเวลาเรียนรู้พัฒนาตัวเองนะ มันก็เป็นไปไม่ได้นะ impossible ไม่มีนะ เป็นไปไม่ได้นะ คุณจะได้ทุกอย่างที่ปรารถนานะ มันไม่ได้ถ้าเรานะ ไม่เรียนรู้ ถ้าเราไม่เปิดใจ ถ้าเราไม่มีเวลาให้กับสิ่งที่เราจะทำนะ แน่นอนว่า อุ๊ยธุรกิจนี้ทุกคนว่าคิดว่ามันดีมากแหละ มันสุดยอดแล้วแหละ ฉันประสบความสำเร็จได้แน่แหละ แต่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลานะ เราต้องแบ่งเวลานะ8ชั่วโมงทำงานประจำนะคะ8ชั่วโมงนอนแล้วอีก8ชั่วโมงล่ะ คุณทำอะไร เราก็ต้องมีเวลานะ มีเวลาให้กับสิ่งที่ เรา คิดนะสิ่งที่เราแบบอยากประสบความสำเร็จด้วยนะทุกคน และเราก็จะประสบความสำเร็จตามที่ใจเราหวัง แล้วข้อ 3 นะคะ ข้อสุดท้ายเลยนะคะ หยุดอ้างเด็ดขาดนะคะ หยุดอ้างเลยว่าไม่มีเงิน ฉันทำนั่นทำนี่ไม่ได้หรอกฉันไม่มีเงิน ฉันเกิดมาจนนะทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอก อย่าเลิก อย่า ห้ามเด็ดขาดนะทุกคน อย่าอ้างนะคะ ว่าตัวเองไม่มีเงินนะ เอื้อก็เริ่มจากศูนย์กับเหมือนกับทุกๆคนนั่นแหละไม่มีอะไรแต่ใจเราใหญ่ไง ใจเราจะเอาไง มันถึงได้นะ มีชีวิตที่ดีในวันนี้นะ อยากซื้ออะไรก็ซื้อ อยากทำอะไรก็ทำ เพราะเรามีชีวิตที่ดีแล้ว เอื้อก็เริ่มจากศูนย์นะ เหมือนกับทุกๆคนนะ แล้ว ทุกๆคน ก็เป็นนะเหมือนกันได้ประสบความสำเร็จนะ ในชีวิตเหมือนกันได้นะ แม่ครูจิตานะคะ แม่ครูสิตา มี 20 บาทนะทุกคนนะ สามารถนะ มี100 ล้านได้ภายใน 7 เดือนนะ คิดดู และเรานะ มีตังในกระเป๋าเท่าไหร่ เรามีมากกว่าแม่ครูสิตาอีก แล้วทำไมเราจะมีกว่าแม่ครูสิตาไม่ได้ใช่ไหม เรามีมากกว่าได้นะ ขอแค่ใจเราใหญ่ ใจเรา สู้ ฉันเชื่อว่าฉันประสบความสำเร็จได้ ฉันทำได้ เชื่อมั่นตัวเองนะ เชื่อมั่นนะ หยุดอ้างนะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณจะไม่มีข้ออ้างในใดๆในชีวิตของคุณเลยนะ ข้อ 1นะคะ หยุดอ้างนะ ว่าสุขภาพไม่ดี ฉันทำอะไรไม่ได้หรอกนะ ก็เชื่อไปสิ เชื่อไปว่าฉันสุขภาพดี ดูแลร่างกายตัวเองสิ กินอิ่มนอนหลับ ถ้าเราไม่ดูแลร่างกายตัวเองนะ แล้วใครที่ไหนเขาจะมาดูแลเราใช่ไหม เราต้องรักตัวเองให้เป็นก่อน เห็นคุณค่าในตัวเองแล้วคนอื่นเขาจะรักเรานะ โดยปริยาย โดยอัตโนมัตินะ ข้อ 2นะคะ เลิกเลยนะคะ เลิกอ้างเลยว่าไม่มีเวลา เราต้องจัดเวลาให้เป็นนะ จัดเวลาให้เป็น ถ้าเราทำมากกว่าเดิมมันก็ต้องได้มากกว่าเดิมอยู่แล้วเนาะ มันเป็น อยู่แล้วอะค่ะทุกคน ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่ม อยากเรียนรู้พัฒนาตัวเองเพิ่ม เราก็ต้องแบ่งเวลานะ ข้อ 3นะคะ หยุดอ้างว่าตัวเองไม่มีเงินนะ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าใจนะ เพราะเอื้อเคยนะ เริ่มต้นจากศูนย์มาแล้ว เอื้อรู้เลยว่าไม่มีอะไรใหญ่กว่าใจ ถ้าใจเราจะเอา ถ้าใจเรา กูประสบความสำเร็จ กูทำได้ ทุกอย่างนะ ขอแค่เราเชื่อ มันจะมาสนับสนุนเราเองโดยอัตโนมัติเลยนะ จักรวาลนะ จะสนับสนุนเราเอง จักรวาลสนับสนุนคนดีนะ คนดีคิดดีคิดบวกสนุกสนานเฮฮาเบิกบานในชีวิตนะคะ นั่นแหละคุณคือสุดที่รักของจักรวาลนะ ค่ำคืนนี้นะ ก็ขอนะลาทุกคนไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนนะ นอนหลับฝันดีในอ้อมกอดจักรวาลนะ ขอบคุณบอกรักทุกสรรพสิ่ง นั่งสมาธิก่อนนอนนะ พบเจอแต่เรื่องราวดีๆในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้เราทำดีที่สุดแล้วนะ อย่าลืมขอบคุณบอกรักตัวเองนะคะ พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ล้านเท่า พรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ล้านเท่า แน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์ ไปละ